รถไถฟอร์ด 6x6 เกิดการเสียงดัง น่าจะเกิดจากน้ำมันเครื่องแห้งมีดังเป๊ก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 ประมาณนั้น
เพิ่งดังเนี่ย
อาการเริ่มต้น แต่ลองเติมน้ำมันเครื่องดูก่อน
อืม
เออ
ถ้าหายก็โชคดีไป <laughs> ถ้าไม่หายต้องรื้อเครื่องนะ
รู้เครื่องโหจะมางานพังเลย
ต้องตัดท่อนเลยรื้อเครื่องหมดเอาข้อเหวี่ยงไปเกียร์แล้วนะ
ดังเป๊ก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 เนี่ยเหรอ
ดัง
ต้องลองเติมน้ำมันดูก่อน
อาการของน้ำมันเครื่องแห้งไง
อืม
แต่ก็ยังไม่มากมันยังดังไม่มากเท่าไหร่
เออไม่มากครับคน
อืม
เราผิดสังเกตหูเราไงมันเอ๊ะ
ใช่ถ้าเราสังเกตก็ลองเติมน้ำมันดูก่อน
เป็นอะไรที่คนน้ำมันบอกว่าเช้า มันดังคือเริ่มมาเมื่อวานนี้มันดัง
อืม
เช้าไปซื้อน้ำมันมันไม่มีเขาปิดก็เลยไม่ได้มาลงไปใส่ข้างนอก
เหรอ
ไม่น่ารีบเอาไปไถ ไม่น่ารีบเอาไปไถว่าน้ำมันเครื่องไม่มี
มันว่าคนนี้ก็มันเหลือ